กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ แม่ค้าที่ไม่โกงตาช่างให้ขายดีมีตังและนั่งนับกันเพลิน เจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงินไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืนข้าราชการที่ไม่คอรับชันขอให้ทุกท่านละเลื่อนขั้นสูงขึ้น
สวัสดีครับ นายกสมาคมชาวตลาดสิงห์บุรีนะครับ สมชายจันทร์ห้วนนะครับ ก็ ขอเรียนเชิญต้อนรับ ทุกท่านได้เยี่ยมชมถนนคนเดิน ของ สิงห์บุรีนะครับ Walking Street วันนี้เราก็จัดกันมาวันศุกร์ที่สองพฤษภาก็เป็นครั้งที่ยี่สิบ ที่ทางสมาคมชาวตลาดสิงห์บุรีเราได้ ร่วมจัดถนนคนเดิน ทุกๆวันศุกร์คืนความสุขให้กับคนสิงห์บุรีให้มีความสุขแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าได้มา ร่วมจัดร้านเอาของดีมีคุณภาพเอามาให้กับพี่น้องชาวสิงห์บุรีและจังหวัดข้างเคียงคนขอให้ทุกท่านร่วมสนับสนุนนะครับคณะกรรมการสมาคมชาวตลาดเราก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดี ให้ท่านได้มาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้านะครับขอบคุณมากครับผม ครับ
จะทำอะไรให้เจริญเจริญ พวกหมอที่ไม่เคยเลี้ยงไข่ให้หมอรวยไวๆใครใครก็สรรเสริญคุณจ่าที่ไม่รับสวยเพลินขอให้บังเอิญได้ถูกลอตเตอรี่พนักงานที่ขยันซื่อสัตย์ขอให้บริษัทเพิ่มโบนัสทุกปี คนไหนที่ไม่ซื้อเทพี คนไหนที่ไม่ซื้อเทพี ให้โชคดีโชคดีและเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริ
ครั้งนี้เราก็จัดถนนคนเดินกันมานะครับก็เป็นครั้งที่ยี่สิบแล้วแล้วก็ร้านค้าร้านค้าเราก็
ญ
สินค้าน่าทานนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณร้านค้าทุกท่านที่ เอาสินค้ามีคุณภาพมา ให้ชาวสิงห์บุรีได้จับจ่ายใช้สอยกันนะครับ แล้วก็อย่างร้านส้มตำเจ๊เพชรก็ขายดีครับเพราะว่าแกก็ทำ น่าทานอยู่นะครับ อ่าแล้วก็มีร้าน ร้านเพื่อนนะครับ ก็มี มีปอเปี๊ยะสดครับแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอด ครับข้าวหน้าไก่ย่างครับ อ๋อมีกะทิด้วยมีกะทิโบราณด้วยนะ ก็ขอเชิญชาวตลาดสิงห์บุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมาร่วมสนับสนุนแล้วก็ลองชิมของดีของเด่นของเมืองสิงห์บุรีนะครับขอบคุณมากครับ
มีตังใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ ขอให้เจริญเจริญ อย่าลืมทำดีกันนะครับ กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ แม่ค้าที่ไม่โกงตาช่างให้ขายดีมีตังและนั่งนับกันเพลินเจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงินไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืนข้าราชการที่ไม่ขอรับชันขอให้ทุกท่านน่ะเลื่อนขั้นสูงขึ้นคนดีที่ฟุกไม่ฝืน ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ เจ้านายที่เห็นใจลูกจ้างให้ผลบุญนำทางนั่งรับแต่เงินแท็กซี่ที่มิเตอร์ไม่เกินไม่ชาร์จจนเพลินขอให้ได้เงินดีท่านผู้แทนที่ไม่ลืมชาวบ้านขอให้ทุกท่านเป็นรัฐมนตรี ทำดีขอให้ได้ดี ให้ Sookkhee Sookkhee เจริญเจริญ กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ พวกหมอที่ไม่เคยเลี้ยงไข่ให้หมอรวยไวๆใครใครก็สรรเสริญคุณจ่าที่ไม่รับสวยเพลินขอให้บังเอิญได้ถูกลอตเตอรี่พนักงานที่ขยันซื่อสัตย์ขอให้บริษัทเพิ่มโบนัสทุกปี คนไหนที่ไม่ซื้อเทปผี ให้โชคดีโชคดีและเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝัน มีตังใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ สรุปแล้วก็ขอให้ทุกทุกท่านกุศลดลบันดาลให้สุขสันต์เพลิดเพลินขอให้ท่าน happy มีเงินคนที่ยังเดินขอให้มีเก๋งขี่หากใครยังไร้ผู้ติดขัดขอให้ได้พิมพ์บัตรละแจก
สวัสดีครับ ยังไงก็ขอฝาก ให้ประชาชนช่วยมาเดิน รับชมรับฟังดนตรีไทยของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดพระแก้วนพคุณด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์เราจะมาบรรเลงกันที่ถนนคนเดินนะครับ เป็นลูกเป็นหลานของชาวสิงห์บุรีทั้งหมดครับ ขอฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เจริญกินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญขอให้เจริญเจริญ อย่าลืมทำดีกันนะครับ กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ แม่ค้าที่ไม่โกงตาช่างให้ขายดีมีตังและนั่งนับกันเพลินเจ้าหนี้ที่ไม่เคยหน้าเงินไม่คิดดอกเกินขอให้ได้เงินคืนข้าราชการที่ไม่ขอรับชันขอให้ทุกท่านน่ะเลื่อนขั้นสูงขึ้นคนดีที่ฟุกไม่ฝืน ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ เจ้านายที่เห็นใจลูกจ้างให้ผลบุญนำทางนั่งรับแต่เงินแท็กซี่ที่มิเตอร์ไม่เกินไม่ชาร์จจนเพลินขอให้ได้เงินดีท่านผู้แทนที่ไม่ลืมชาวบ้านขอให้ทุกท่านเป็นรัฐมนตรี ทำดีขอให้ได้ดี ให้ Sookkhee Sookkhee เจริญเจริญ กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไร ให้เจริญเจริญ พวกหมอที่ไม่เคยเลี้ยงไข่ให้หมอรวยไวๆใครใครก็สรรเสริญ คุณจ่าที่ไม่รับสวยเพลินขอให้บังเอิญได้ถูกลอตเตอรี่พนักงานที่ขยันซื่อสัตย์ขอให้บริษัทเพิ่มโบนัสทุกปี คนไหนที่ไม่ซื้อเทปพี คนไหนที่ไม่ซื้อเทพี ให้โชคดีโชคดีและเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ สรุปแล้วก็ขอให้ทุกทุกท่านกุศลดลบันดาลให้สุขสันต์เพลิดเพลินขอให้ท่าน happy มีเงินคนที่ยังเดินขอให้มีเก๋งขี่หากใครยังไร้คู่ติดขัดขอให้ได้พิมพ์บัตรและแจกการ์ดปีนี้ ยิ่งคนไหนที่ไม่ซื้อเทปพี คนไหนที่ไม่ซื้อเทพี ให้โชคดีโชคดีและเจริญเจริญ กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญกินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญขอให้เจริญเจริญ
ครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ
อย่าลืมทำดีกันนะครับ
ชาวสิงห์บุรีทุกท่านนะครับ ที่ได้มีมาอุดหนุน แล้วก็ร่วมมาจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้กับ แม่ค้าพ่อค้าชาวสิงห์บุรีนะครับ สุขใดที่ท่านหวังรักใดที่ท่านหวัง ก็ขอให้ทุกท่านได้สมหวังตามที่ท่านประการการนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ให้เจริญเจริญขอให้เจริญเจริญ อย่าลืมทำดีกันนะครับ